สวัสดีกับ MotoGP กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูข่าวกันฮะ สื่อต่างประเทศอย่าง Motorsport นะครับเขาถาม Marc Marquez ว่าแปลกใจไหมในการออกจาก Honda เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามาเกตเขาพูดว่าอย่างไรกันบ้าง
สำหรับแฟนๆ สาวๆ แล้วก็หนุ่มๆ ของ Marc Marquez นะครับเขาก็มีข่าวออกมาตลอดนะสำหรับ Marc Marquez อย่างล่าสุดนี้สื่ออย่าง Motorsport นะครับเขาก็ถาม Marc ว่าแปลกใจไหมในการออกจาก Honda เป็นไปอย่างราบรื่นหรือไม่ Marc เขาก็ตอบว่ากับ Honda เนี่ยก็มีความซื่อสัตย์และก็สะอาดตา และก็มีความดีมาโดยตลอด และตลอด 11 ปีที่อยู่กับ Honda มาเนี่ยก็คิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจแบบวินวินเช่นกัน เพราะผมย้ายไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นจ่าฝูง และจะพยายามบรรลุเป้าหมาย คือพยายามรู้สึกได้แข่งอีกครั้ง ไม่ได้หมายถึงชัยชนะ แต่หมายถึงได้ความรู้สึกแข่งและขี่สบายขึ้น และพยายามต่อสู้เพื่อตำแหน่งสูงสุดในบางครั้งของการแข่งขัน มาร์คเขาก็บอกว่าความจริงก็คืองบประมาณทั้งหมดที่พวกเขาจ่ายให้จะไปที่รถมอเตอร์ไซค์นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน แต่comfort zone ของฉันอยู่ที่นี่ ขี่รถมอเตอร์ไซค์รับเงินเดือนและไม่กดดัน แต่ก็เชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโปรเจกต์นี้ก็คือพวกเขาจะลงทุนทั้งหมด สิ่งที่พวกเขาจ่ายให้ฉันเนี่ยไปกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ Marc Marquez นะครับเขาก็บอกว่า Honda ก็คือ Honda จะกลับมาสูงสุด ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขาก็ตาม และก็เชื่อว่าพวกเขาทำได้ ซึ่งแนวคิดการลาออกของ Marc Marquez ที่ Honda เนี่ยมันก็มาพร้อมกับผลประโยชน์ที่ Honda ต้องมีเงิน 15 ล้านยูโร เพื่อพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ และในการทดสอบรถต้นแบบ Honda ปี 2024 ที่บาเลนเซียที่ผ่านมานะครับ ก็ประสบความสำเร็จโดยนักแข่งโจนเมียนั่นเองนะฮะ โดยทาง HRC ก็นำทุกสิ่งที่ได้ผลมาให้โจนเมียขับ และก็มีรายงานข่าวออกมานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า Honda เนี่ยสามารถลดน้ำหนักของ RC 213V ได้ 8 กิโลกรัม ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงการควบคุมโดยรวมของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นอกเหนือจากการอัปเดตอื่นๆ